ฉันอยากจะแต่งงานกับเธออะ ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่10 บาทอะ แต่ฉันคิดว่าฉันจะเก็บเงินประมาณ10 ล้านอะ เพื่อไปขอเธอแต่งงานให้ได้นะ
มันจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีกันนะที่รัก
ไม่นานหรอกอีกแค่40-50 ปีอะ
เฮ้ย เสร็จงานแล้วเว้ย ส่งยาตามที่หัวหน้าสั่งโอ้โห ได้เงินมา800,000คิดว่าไงวะ
ดีเลย
ต้องเอาไปขี้โม้ให้หัวหน้าฟังหน่อยจะได้ดีใจนะเห็นว่าหัวหน้าเราจะแต่งงานแล้ว
ใช่ ใช่เผื่อเราจะได้เลื่อนยศด้วย
<coughs> เหมือนว่าจะติดไข้หวัดโคโรนาด้วยนะรู้ไหม
โอ้อย่ามาใกล้ฉันละกันนะ
หัวหน้าครับ <coughs> ผมติดไข้หวัดโคโรนาครับหัวหน้า
ฮะว่าไงนะ
ไปใช้ได้
<coughs> ขากทุย ทุยทุยทุย
ไปใช้แอลกอฮอล์
นายติดโคโรนางั้นเถอะ
ใช่เมื่อกี้ไปขายยามาได้เงินมา800,000รู้สึกว่าไอ้ผู้ค้าของเรา
โอ้
<coughs> ทุยมันติดหวัดด้วยนะ ผมก็เลยเอามาติดกับหัวหน้าไปเลยเราจะได้เป็นเหมือนกัน
ไม่อย่าเข้ามา
ดีไหมไม่ทันแล้วติดไปแล้วเนี่ย
ไม่นะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหัวหน้าเคยบอกไว้ว่าเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันถ้าเราติดหวัดก็ติดด้วยกันเลย
ใช่หัวหน้าเป็นคนพูดเองกับปากนะ
ใช่แล้ว
ไม่จริงอ่ะ
มันเป็นเรื่องจริงครับ
ไม่จริงได้ไงผมเอาโทรศัพท์ให้ดูเลยก็ได้
แกเอามาไปติดฉันเหรองั้นแกตายซะ
เอ้ยอะไรหัวหน้าทำไมว่าอย่างนั้นน่ะอ้าวเนี่ยจริงก็ลุกขึ้นมาเลยนะต้องเตะก้านคอแล้วแบบนี้
โอ้ ย เชิงติ
นี่นี่ โอ้ยนี่
ตี
โอ้
ตีดาว
ติดดาวติดดาวนะ เออ โอ้ <laughs>
หนังสถุนนะ
เราจะไปอยู่ในคุกกันเหรอ
สวยจริงเอีย
<laughs>
อะไรกัน
แล้วนายล่ะ
เอออะไรกัน
มาไอ้แฟฟิวจะหนีไปไหนมานี่มานี่มานี่เลยโอ้
นาง ผมติดคุก
โห
โอ้ติด5 ดาวด้วยเอีย
โอ้ไปแล้วครับจังหวะนี้5 ดาว
โอ้ยได้ไงกัน
โอ้หนังสถุน
ไม่ต้องหนีมานี่ดึกหมัดกันเลย
ไม่ต้องไปไกลเลยเอีย5 ดาวเนี่ย
พี่หนูติดคุก
เขาคกไปนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ติด6 ดาว
กูบอกแล้วมึงติด